สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปดอกกุหลาบนะคะ แบบนี้เลย ดอกเล็กน่ารักนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ แล้วก็ใช้ริบบิ้นไม่เยอะเพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่านะคะ ไว้ใส่เหรียญทีหลังได้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะใช้เป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์2นะคะ เราจะตัดริบบิ้นสีชมพูนะคะมา4เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่33เซนติเมตรนะคะ แบบนี้แล้วให้เพื่อนๆตัดปลายแหลมนะคะ ทั้ง2ด้านแบบนี้ พับริบบิ้นนะคะ ลงมาให้ได้ลักษณะนี้นะคะ 10เซนติเมตรค่ะ พับลงมา 10เซนติเมตรนะคะ รีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยค่ะ แบบนี้เพื่อนๆจะได้แบบนี้เลย ส่วนริบบิ้นเส้นสีขาวนะคะ เราจะตัดมา 4 เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่ 16เซนติเมตรค่ะ แบบนี้นะคะ ตัดปลายแหลม1ด้านนะคะ แบบนี้ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ โดยเราจะเอาริบบิ้นนะคะ ด้านที่สั้นไว้ด้านล่างนะคะ เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนค่ะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ ด้านสั้นจะอยู่ด้านล่างนะคะ เส้นที่2คล้องเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3คล้องเส้นที่2นะคะ แบบนี้ เส้นที่4นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงที่1ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงออกมาลักษณะนี้แล้วล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่3เข้าไปในห่วงนะคะ แบบนี้แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ต้องการที่จะใส่เหรียญเลยก็นำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ แบบนี้ หรือเพื่อนๆจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆพับริบบิ้นเส้นยาวด้านล่างขึ้นมาด้านบนค่ะ เส้นยาวด้านซ้ายมือพับลงมานะคะ เส้นยาวด้านบนพับลงมาค่ะ เส้นยาวด้านขวามือนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็ดึงนะคะ แล้วก็รีดมุมให้เป็นรอยค่ะ เราจะได้แบบนี้เลย แล้วให้เพื่อนๆนะคะ สอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้ง4เส้นเลยค่ะ เส้นสั้นด้านล่างนะคะ เพื่อนๆก็ สอดขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ ดึงค่ะ เส้นสั้นด้านซ้ายก็ สอดนะคะ ตามแนวริบบิ้นแบบนี้เลย เส้น สั้นด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นสั้นด้านขวามือนะคะ ก็ สอดนะคะ แล้วก็ดึงมุมให้กระชับนะคะ เราจะได้แบบนี้ พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะมาทำมุมตรงนี้นะคะ ทั้ง4มุมค่ะ เราจะเริ่มทำเส้นด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ จากแบบนี้ พับริบบิ้นมาแบบนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมาลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วนำปลายริบบิ้นนะคะ สอดตรงนี้เลย ตรงด้านหน้าเส้นของตัวเขาเองนะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้ลง แล้วก็ดึงเส้นนี้ค่ะ ดึงนะคะ ให้ปลายแหลมนะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยมลักษณะนี้นะคะ แบบนี้แล้วให้เพื่อนๆรีดค่ะ รีดให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปเส้นที่2นะคะ พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้นะคะ สอดตรงนี้เลย แล้วก็ ดึงนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้ลง แล้วก็ดึงค่ะ ดึงให้ปลายแหลมนะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เราจะได้มุมลักษณะนี้ค่ะ เส้นที่3เราก็ทำเหมือนเดิม พับริบบิ้นลงมาค่ะ พับปลายริบบิ้นนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆก็นำปลายริบบิ้นสอดตรงช่องนี้ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดตรงนี้ลงนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ดึงให้ปลายแหลมนะคะ แบบนี้ แล้วก็รีดตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4นะคะ ตรงนี้เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นมาแบบนี้ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้ค่ะ สอดตรงนี้เลย เพื่อนๆก็ดึงนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ลง ลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็ดึงให้ปลายแหลมนะคะ แล้วก็รีดให้เป็นรอยนะคะ แล้วก็จะได้ด้านบนแบบนี้นะคะ ได้มุมลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นเราจะนำริบบิ้นนะคะ เส้นสีขาวที่เราตัดไว้นะคะ 4เส้นนะคะ มาสอดใต้เส้นสีชมพูนะคะ เราก็จับแบบนี้นะคะ พับเส้นสีชมพูด้านบนตรงนี้ลงมา แล้วก็ นำริบบิ้นนะคะ ด้านที่ไม่ได้ตัดปลายแหลมนะคะ สอดตรงนี้ค่ะ สอดไปแบบนี้เลย ปลายริบบิ้นนะคะ ตรงนี้เขาจะมาโผล่ตรงนี้พอดีนะคะ ชนกับมุมตรงนี้พอดีค่ะ แบบนี้นะคะ สอดทั้ง4เส้นเลยนะคะ เพื่อนๆก็พับตรงนี้ลงแล้วก็สอดนะคะ ใช้นิ้วเราดันตรงนี้ไว้ก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็สอดดันริบบิ้นลงไปนะคะ แบบนี้ เส้นที่3พับริบบิ้นลงมานะคะ แล้วก็สอดนะคะ เส้นที่4นะคะ พับริบบิ้นลงมาค่ะ แล้วก็สอดนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้2เส้นคู่ลักษณะนี้เลย เส้นสีขาวจะอยู่ด้านล่างนะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราจะจับริบบิ้นมาซ้อนกันค่ะ คู่ที่1ค่ะ จับขึ้นมาแบบนี้ คู่ที่2ทับคู่ที่1นะคะ คู่ที่3ทับคู่ที่2ค่ะ คู่ที่4นะคะ ตรงนี้ทับคู่ที่3นะคะ แบบนี้เลย ริบบิ้นทับกันแบบนี้นะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ ด้านขวามือนะคะ พับริบบิ้นลงมานะคะ มือซ้ายเราช่วยจับประคองนะคะ แบบนี้ พับริบบิ้นลงมาค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ ดึงมุมตรงนี้ให้ตึงๆนิดนึงนะคะ พับลงมาให้ได้ลักษณะนี้ ดึงตรงนี้ให้ตึงๆค่ะ ตรงนี้นะคะ เกสรเราจะได้ไม่เด้งนะคะ หมุนนะคะ พับลงมาหมุนแค่ชนรอบตรงนี้ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณนี้ แบบนี้นะคะ เราจะสอดช่องนี้นะคะ เราจะเริ่มทำตรงนี้ค่ะ สอดตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ปล่อยริบบิ้นเส้นสีขาวกับสีชมพูออกมา1คู่นะคะ แบบนี้ เราจะปล่อยเส้นสีขาวไว้ก่อนนะคะ เราจะยังไม่ทำนะคะ เราจะทำเส้นสีชมพูค่ะ พับค่ะ แล้วก็สอดตรงนี้ค่ะ มุมนี้เลย เพื่อนก็สอดนะคะ ถ้าสอดยากนะคะ ใช้แหนบช่วยนะคะ เราจะดึงแบบนี้ค่ะ นิ้วโป้งเรากดตรงกลางตรงนี้นะคะ ตรงเกสรนะคะ กดเบาๆนะคะ ตรงนี้เราก็ดันไว้ก่อนนะคะ จับไว้ก่อน แล้วก็ปล่อยริบบิ้นออกมานะคะ แบบนี้ ทำเส้นสีชมพูค่ะ พับ แล้วก็สอดถัดจากเส้นที่1เลยนะคะ ตรงนี้เลย มุมนี้เลยนะคะ สอดถัดกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ใช้แหนบช่วยนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ คู่ต่อไปนะคะ เราก็ปล่อยออกมา เส้นสีขาวเราก็จับไว้นะคะ แบบนี้ ให้เพื่อนๆจับให้ถนัดมือนะคะ แล้วก็จับแบบนี้ค่ะ พับนะคะ แบบนี้ สอด คู่ต่อไปนะคะ คู่ที่4นะคะ เส้นสีขาวเราก็ยังไม่ต้องทำค่ะ สอดตรงนี้ เราก็จะได้แบบนี้แล้วก็ปล่อยเส้นสีขาวเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆใช้นิ้วโป้งกดตรงกลางตรงนี้นะคะ กดเกสรแล้วก็ดึงริบบิ้นเส้นสีชมพูนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ เกสรจะได้ไม่เด้งนะคะ ดึงนะคะ แบบนี้ ค่อยๆดึงค่ะ ดึงให้กระชับ ดึงมุมให้เท่าๆกันค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นเราจะมาทำเส้นสีขาวนะคะ จากแบบนี้ทำเส้นด้านบนตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ พับนะคะ แบบนี้ พับมาทางขวามือนะคะ พับปลายริบบิ้นนะคะ ลง แบบนี้ค่ะ แล้วสอดตรงนี้ค่ะ ตรงมุมนี้เลย สอดตามแนวของริบบิ้นเลยนะคะ ริบบิ้นโผล่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้ ก็ค่อยๆดึงกลีบค่ะ เราก็จะดึงประมาณนี้นะคะ เส้นที่2นะคะ ก็ทำเหมือนเดิม พับริบบิ้นนะคะ ดึงริบบิ้นมาตรงๆ พับริบบิ้นนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ แล้วก็สอดตรงมุมนี้เลย เพื่อนก็ค่อยๆดึงนะคะ เส้นต่อไปเส้นที่3เราก็ทำเหมือนเดิม พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้ สอดตรงนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ ดึงกลีบนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4นะคะ พับริบบิ้นเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ สอดนะคะ ตรงนี้ ก็ดึงจัดกลีบนะคะ เพื่อนๆก็ดูกลีบเขาให้เท่าๆกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ พอเราจัดกลีบเท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะมาทำกลีบที่2นะคะ ตรงนี้เลย กลีบที่2ด้านนอกตรงนี้นะคะ เราก็จะทำเส้นสีชมพูนะคะ ตรงนี้เลย เริ่มทำเส้นด้านบนตรงนี้นะคะ แบบง่ายๆ พับริบบิ้นลงมาแบบนี้เลยค่ะ พับลงมาลักษณะนี้เลย ปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเรานะคะ แล้วก็สอดด้านหน้าตรงนี้นะคะ ด้านหน้าของเส้นสีขาวนะคะ ตรงนี้นะคะ กลีบที่1นะคะ ด้านหน้ากลีบสีขาวนะคะ ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆต้องใช้แหนบนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เขาจะสอดยากนิดนึงนะคะ ก็ให้เพื่อนๆจับตัวงานแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้แหนบช่วยดันริบบิ้นนะคะ ปลายริบบิ้นจะโผล่ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆดึงกลีบตรงนี้นะคะ ระวังกลีบสีขาวเขาจะหักด้วยนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ดึงหลวมไว้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบกันทีหลังนะคะ เส้นที่2เพื่อนๆก็ทำเหมือนเดิม พับริบบิ้นลงมาลักษณะนี้เลย สอดหน้าเส้นสีขาวนะคะ ตรงนี้ สอดไปตามแนวริบบิ้นนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องมีแหนบช่วยนะคะ แบบนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้แล้วก็ ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึงกลีบค่ะ ประมาณนี้นะคะ เส้นที่3นะคะ จับแบบนี้แล้วก็พับริบบิ้นลงมาแบบนี้เลย สอดด้านหน้า ของกลีบสีขาวนะคะ ตรงนี้ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้แล้วก็ ค่อยๆดึงค่ะ เส้นที่4นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิม พับริบบิ้นนะคะ สอดหน้ากลีบสีขาวนะคะ แบบนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ ไล่ดึงกลีบเขาให้เท่าๆกันนะคะ ดึงกลีบนะคะ ตรงนี้จัดกลีบให้เท่ากันค่ะ ประมาณนี้นะคะ พอเราดึงกลีบเท่ากันแล้วเราจะได้ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้เลย เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ใส่เหรียญไปแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ตัดตรงนี้นะคะ ตกแต่งตามชอบเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ ต้องการที่จะใส่เหรียญทีหลังนะคะ ก็ให้เพื่อนๆสอดริบบิ้นนะคะ เส้นสีขาวนะคะ สอดแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ เราก็จะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่จะใส่เหรียญทีหลังนะคะ ก็นำเหรียญมาวางแล้วก็ สานลายขัดนะคะ แบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับนะคะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ ใช้เทปใสนะคะ ติดนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ แล้วก็จะได้ดอกกุหลาบแบบง่ายๆสวยๆนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ